ทางหลายเส้นตามใจให้เลือกไตมักเส้นเวิงทางเลี้ยวกะหามีคันมัวแต่เที่ยวทางเวิงเฮิงหลายมันสิคำมัวแต่กินมากกว่ามันสิสาคำทางทางตรงก็มีทางอ้อมๆก็มีไม่ถูกทางก็มีหลงไปหลงมาเมื่อมัวเที่ยวทางอ้อมทางเวิงดีทัวอยู่เรื่อยก็ไม่ไหว หลังจากนั้นมันก็ชาตายทิ้งไม่รู้กี่แสนชาติแล้วเกิดมาในวัฏสงสารเนี่ยเราก็มีทางเดินของชีวิตบางทีเราอาจจะถือศาสนาหนึ่งบางทีเราก็ไปถือศาสนาหนึ่งบางทีก็ไม่มีศาสนาเดินไปเหมือนตาบอดบางทีก็เดินไปเดินไปไปก็ทางเส้นนั้นก็ไปสดลง พบกับความมืดกับทางตันพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เลยตรัสบอกสุภัททะท่านบอกว่าอากาเสวปะทังนัตถิพาหิโรนัตถิสมโนนัตถิพาหิโร เหมือนในอากาศในท้องฟ้าเนี่ยจะไม่มีรอยเท้าของผู้ใด หลังจากนั้นบอกสมโนนัตถิพาหิโรสมณะภายนอกพหิระพหิโรภายนอกสมณะภายนอกจากอริยมรรคจากธรรมวินัยนี้ไม่มี สมณะ1 2 3เหมือนกับบนอากาศเนี่ยไม่มีรอยเท้าเพราะเหตุนั้นถ้าไปตามทางนี้จะมีสมณะ1 2 3ในอริยมรรคมีองค์8